ข่าวน้องชมพู่ล่าสุด ป้าแตนตอกหน้าน้าแต หลังโพสต์แขวะแค่กินน้ำสาบานก็กลัวจากกรณีน้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบที่เสียชีวิตบนเขาภูเหล็กไฟกลายเป็นมหากาฬยิ่งสืบยิ่งพบข้อพิรุธแต่ยังไม่สามารถจับตัวคนร้ายได้เนื่องจากไม่พบหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์บนตัวน้องชมพู่ที่จะเชื่อมโยงไปถึงตัวคนร้ายได้เลยกลายเป็นเรื่องบาดหมางกันใหญ่โตเมื่อสาวิตรีแม่ของน้องชมพู่หลุดปากพูดออกมาว่าสงสัยลุงพลนั่นก็คือลุงเขยของน้องชมพู่จนลุงต้องประกาศตัดญาติกันเลยทีเดียวแถมลุงพลก็พยายามแสดงความบริสุทธิ์ใจแม้กระทั่งไปสาบานตามที่ต่างๆต่อมาตาน้องชมพู่อยากให้ครอบครัวลุงพลกับสาวิตรีกลับมาปรับความเข้าใจกันอีกครั้งเชื่อต้องใช้เวลากว่าพ่อแม่น้องชมพู่และลุงพลจะกลับมาสมานฉันท์กันโดยจะพาสมาชิกในครอบครัวไปสาบานใครโกหกให้ตายโหงในสามวันเจ็ดวัน โดยนายชาญหลาโพตาของน้องชมพู่กล่าวว่าไม่เกินสัปดาห์หน้าเตรียมจะพาสมาชิกในครอบครัวไปสาบานประกอบด้วยนางสมควรหลาโพยายน้องชมพู่ นายอนามัยและนางสาวิตรีพ่อแม่น้องชมพู่ นายชัยพลวิภาลุงของน้องชมพู่นางสมพรหลาโพป้าแตน นายนรินทร์นางสาวสายฝนหลาโพนายเสริมนางสาวจุไรพรสุขพันธ์น้าน้องชมพู่ไปสาบานยังวัดถ้ำภูผาแอกเพื่อให้คลายข้อสงสัยกันในครอบครัวรวมถึงแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าทุกคนไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของน้องชมพู่ ซึ่งการสาบานครั้งนี้หากบุคคลใดโกหกจะต้องตายโหงในสามวันเจ็ดวัน นายชาญบอกอีกว่าไม่รู้สึกกลัวหากต้องสูญเสียสมาชิกในครอบครัวโดยมีผลมาจากคำสาบานเนื่องจากเชื่อว่าทุกคนบริสุทธิ์ใจและไม่ได้โกหกและต้องการฝากถึงบุคคลในสังคมโดยเฉพาะในโลกออนไลน์เลิกเอาชื่อสมาชิกในครอบครัวมาเชื่อมโยงกับการตายของน้องชมพู่ได้แล้ว อีกทั้งหากตำรวจจับคนร้ายได้อยากบอกคนร้ายว่าฆ่าน้องชมพู่ทำไม นอกจากนี้นายชาญไม่เชื่อว่าคนร้ายจะนำร่างน้องชมพู่ไปพักไว้ยังกระท่อมในสวนยางพาราก่อนจะไปทิ้งยังจุดพบศพตามที่ตกเป็นกระแสข่าวคาดอาจเป็นการสร้างเรื่องขึ้นมาจากผู้ไม่หวังดีส่วนกระแสข่าวเงินบริจาคทำบุญให้น้องชมพู่ในบัญชีแม่น้องชมพู่ที่กำลังเป็นประเด็นนั้นนายชาญปฏิเสธตอบคำถามในเรื่องนี้ ด้านนางสาวิตรีวงศรีชาแม่ของน้องชมพู่เปิดเผยว่าสำหรับการสาบานที่ตาชาญพูดถึงนั้นตนก็ยินดีไปสาบานจะทำพิธีทุกอย่างตามที่ตาชาญบอกด้วยความบริสุทธิ์ใจซึ่งตนก็ได้พูดคุยเรื่องนี้กับตาชาญแล้วซึ่งญาติพี่น้องทุกคนก็รับรู้แล้ว ขณะที่ลุงพลกล่าวว่าเรื่องการสาบานกับครอบครัวชมพู่นั้นไม่สบายใจหากต้องดื่มน้ำสาบานเพราะห่วงเรื่องการถูกยาสั่งแต่หากจะดื่มน้ำสาบานพร้อมถ้าไปที่วัดพระแก้วแต่หากจะสาบานที่วัดในหมู่บ้านตนพร้อมที่จะกล่าวคำสาบานแต่การดื่มน้ำต้องเคารพพ่อแม่ตนเพื่อความสบายใจ ล่าสุด นรินทร์หลาโพน้าของน้องชมพู่โดนกระแสดราม่าต่อเนื่องโดยเฉพาะการเอารูปน้องชมพู่มาโพสต์แคปชั่นทุกวัน จนล่าสุดเมื่อคุณตาของน้องชมพู่จะพาคนในครอบครัวทั้งหมดไปสาบานใครโกหกให้ตายโหงในสามวันเจ็ดวันน้าแต่ก็โพสต์ทันทีระบุว่าแค่กินน้ำสาบานก็กลัวพร้อมกับมีรูปน้องชมพู่ด้วย งานนี้ชาวเน็ตไม่รอช้าวิจารณ์ยับ อาทิเจอโพสต์แค่กินน้ำสาบานก็กลัวตัดภาพมาที่การสาบานกับรถเมล์สายไหนๆกูไม่รู้แต่ที่รู้พ่อกับแม่คงศรัทธามาก แซะเก่งนะกล้าไปสาบานกับลุงพลที่วัดพระแก้วไหมล่ะอย่าดีแต่ปากแซะคนอื่นให้มันกล้าๆทั้งสามคนน่ะ น้าแต่แม่ชมพู่พ่อชมพู่ถ้าแน่จริงก็ไปสาบานพร้อมลุงพลที่วัดพระแก้วซะแต่งเรื่องเก่งมากนะเธอและล่าสุด รายการทุบโต๊ะข่าวรายงานว่านายชัยพลวิภาลุงของน้องชมพู่เปิดเผยว่าตนเองเพิ่งเห็นโพสต์ของน้าแต่น้าของชมพู่เรื่องที่ไม่กล้ากินน้ำสาบานคิดว่าก็คงหมายถึงตนเพราะตนพูดผ่านสื่อแบบนั้นแต่เหตุที่ไม่ดื่มเพราะพ่อแม่ตนไม่สบายใจตนต้องห่วงความรู้สึกของพ่อแม่สิ่งไหนที่มันทำให้บุพการีตนไม่สบายใจตนเองก็คงจะไม่ทำ ตนเองคิดว่าเป็นความคิดส่วนบุคคลแล้วแต่มุมมองของน้าแต่ ตนยืนยันว่าไม่ได้กลัวเรื่องความผิดเพราะตนไม่ได้ผิดแต่ตนกลัวสิ่งที่จะตามมาภายหลังจากที่ดื่มน้ำก็คือสิ่งที่มองไม่เห็นทำนองเรื่องยาสั่งซึ่งมีคนเตือนตนมาหลายคนรวมทั้งพ่อแม่ตอนแรกตนเองพร้อมจะดื่มแต่เมื่อท่านเตือนมาตนเองคงไม่ขัดแต่หากจะดื่มตนเองก็ขอไปวัดพระแก้วพร้อมทำทุกอย่างหากแน่จริงก็ให้ไปสถานที่แห่งนี้ตนเองไม่รู้ความคิดน้าแต่คิดอะไรอยู่ตนไม่อยากก้าวก่ายความคิดส่วนบุคคลตนเองปลงแล้วและไม่โกรธ ด้านป้าแตนเปิดเผยว่าการที่น้าแต่โพสต์เรื่องที่ตนไม่ดื่มน้ำสาบานคงหมายถึงตนกับลุงพลเนื่องจากพ่อแม่ลุงพลเป็นห่วงกลัวเจอสิ่งไม่ดีตนเองก็คิดว่าเราต้องห่วงความรู้สึกของพ่อของแม่จึงตัดสินใจไม่กินหากน้องจะโพสต์อะไรก็ปล่อยน้องโพสต์ไป แต่เจตนาคือเราไม่ได้กลัว ยืนยันว่าไม่ได้กลัวความผิด มองว่าการสาบานหรือไม่นั้น ขึ้นอยู่กับการกระทำมากกว่า แต่ตาชาญอยากให้สาบาน ตนเองก็พร้อม ส่วนหลังจากนี้ก็แล้วแต่คนจะคิด แล้วแต่จะโพสต์ เราจะสาบานหรือไม่ ทุกอย่างอยู่ที่ความเป็นจริง ขึ้นอยู่กับจิตใต้สำนึกของแต่ละคน ทั้งนี้ ตนเองขอตินะแต่ คือไม่ควรเอาหลานมาโพสต์ขึ้นหน้า เฟซบุ๊ก แบบนี้บ่อยๆ หลานเสียไปแล้ว ขึ้นสวรรค์ไปแล้ว ไม่อยากให้เอามาโพสต์ สงสารหลาน หากจะโพสต์ เขียนข้อความก็ได้ แต่ไม่ต้องใช้รูปชมพู่ ตนเองปล่อยแล้ว ไม่ได้รู้สึกอะไรกับโพสต์ หากจะแซะลุงก็แซะไป หากทำแล้วมีความสุขกับชีวิตเขา ตนเองยังรักน้องทุกคน น้องไม่เห็นความรักก็ตาม ตนก็ยังรัก ความดี ความจริง ขอให้ดูที่การกระทำของแต่ละคนนะแต่ถูกด่า มันขึ้นอยู่กับตัวเองมากกว่า หากไม่ดิ้นรนทำอะไรให้คนอื่นเขาพูด ก็คงไม่โดนอะไรแบบนี้ คุณผู้ชมคะ เรามาติดตามข่าวของน้องชมพู่กันต่ออีก วุ่นอีก พยานอ้างชมพู่หายเช้า เห็นสดิ้งมาบอก ถ้าจริง พ่อแม่ลุง รอดหมด เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม ทางทีมข่าวลงพื้นที่บ้านกกอก ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ติดตามความคืบหน้าการเสียชีวิตของน้องชมพู่ นางแตงโมนามสมมุติ ชาวบ้านกกอกเปิดเผยว่า ตนมั่นใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าน้องชมพู่หายไปก่อนเวลา เก้านาฬิกา เพราะตนดูนาฬิกาช่วงที่น้องสดิ้งเดินผ่านหน้าบ้าน ซึ่งบ้านตนอยู่หน้าปากซอยน้องชมพู่ ห่างกันแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ย้อนกลับไปในวันเกิดเหตุ เวลาประมาณ แปดนาฬิกา เป็นช่วงที่ตนกลับมาจากจับ จี พี เอส ที่สวนยาง ตนก็ได้ยินเสียงเพลงชาติจากโทรทัศน์ ให้ตนจำได้แม่นว่าเป็นเวลา แปดนาฬิกา หลังจากนั้นตนก็กินข้าว และดูนาฬิกาอีกครั้ง พบว่าเป็นเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ซึ่งนาฬิกาของตนเดินเร็วกว่าปกติ ห้า นาที คาดว่าตอนนั้นน่าจะเป็นเวลา แปดนาฬิกายี่สิบห้านาที ตนก็ออกไปนอนที่เปลหน้าบ้าน และโทรศัพท์หาเพื่อน คุยโทรศัพท์ประมาณ ห้าถึงสิบ นาที ก็เห็นน้องสดิ้งเดินผ่านไปมาที่หน้าบ้านของตน เป็นช่วงที่น้องสดิ้งเดินตามหาน้องชมพู่แล้ว ซึ่งน้องสดิ้งเดิน สองถึงสาม รอบ หลังจากนั้นก็เดินผ่านเป็นรอบที่สี่ และเดินไปนานกว่า สิบ นาที คาดว่าช่วงนั้นน้องสดิ้งคงเดินไปบอกป้าแตน โดยไทม์ไลน์ของนายอนามัย พ่อของน้องชมพู่ วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่น้องชมพู่หายตัวไป มีพยานคือนางอยู่ ชาวบ้านที่ยืนยันว่าพบพ่อน้องชมพู่อยู่ที่นา ช่วงเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ไม่ได้อยู่ที่บ้าน ช่วงที่น้องชมพู่หายไป ส่วนไทม์ไลน์ของนางสาวิตรีแม่ของน้องชมพู่วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่น้องชมพู่หายตัวไปก็มีพยานคือป้าแตน ลุงพล นางนลินที่ยืนยันได้ว่าอยู่ที่สวนด้วยกันในช่วงเวลา แปดนาฬิกายี่สิบนาทีถึง เก้านาฬิกายี่สิบสองนาทีซึ่งขณะนั้นกำลังวัด จี พี เอส กันที่สวน ด้านนายนรินทร์หรือน้าแตน้าของน้องชมพู่ช่วงเวลาดังกล่าวก็มีพยานคือนางฝนที่ยืนยันได้ว่าออกจากบ้านตั้งแต่ช่วงเช้าไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุบ้านน้องชมพู่ช่วงที่น้องชมพู่หายตัวไป รวมถึงน้าจุไรพรก็มีพยานเช่นกันว่าเกี่ยวหญ้าอยู่ไม่ได้อยู่ที่บ้านน้องชมพู่ นายแต่ปามีเจ้าของร้านขายของชำที่เคยให้สัมภาษณ์ว่าน้องสดิ้งกับน้องชมพู่มาซื้อน้ำเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีซึ่งขัดแย้งกับข้อมูลล่าสุดของนางแตงโมที่ระบุว่าช่วงเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง แปดนาฬิกาสี่สิบนาทีเห็นน้องสดิ้งเดินตามหาน้องชมพู่แล้ว นายแต่กล่าวว่าวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม น้องสดิ้งกับน้องชมพู่เดินมาซื้อน้ำส้มกับน้ำแข็งที่ร้านตนส่วนช่วงเวลาขณะนั้นตนไม่ทราบแน่ชัดเพราะไม่ได้ดูนาฬิกาแต่ใช้การกะเอาว่าอยู่ราวๆแปดโมงกว่าๆซึ่งมั่นใจว่าตอนนั้นเป็นช่วงเวลาหลังแปดโมงไปแล้ว ส่วนกรณีที่นางแตงโมระบุว่ามั่นใจเวลาเพราะดูนาฬิกาก็อาจเป็นไปได้เพราะเขาดูนาฬิกาแต่ตนไม่ได้ดู ส่วนน้องชมพู่จะหายไปตอนไหนนั้นตนก็ไม่ทราบเพราะมาทราบภายหลังตอนที่แม่น้องชมพู่มาตามหาช่วงหลังเก้าโมงไปแล้ว